น้ำก็ท่วมบ้านครับเมื่อคืนครับ พอดีออกมาเห็นก่อนครับนี่ครับอะแดปเตอร์ เครื่องกรองน้ำครับเกลียวหักคาข้องอเลยครับ แรกว่าจะตัดแล้ว เปลี่ยนใหม่ แต่เดี๋ยวเรามาลองเอาออกดูก่อนครับว่าจะเอาออกได้ไหม เห็นในคลิปเขาใช้น็อต2ตัว วางขัดกันแล้วหมุนออก เดี๋ยวมาลองกันเลยครับว่าจะออกไหม ตั้งก่อนครับจะได้เห็นได้ชัด นี่ครับน็อต หาได้แค่นี้ครับ จะใช้น็อต2ตัว วางขวางกันแล้วหมุนออกครับ เดี๋ยวมาลองเลยครับ ผมก็ไม่เคยเอาออกเหมือนกันครับ ถ้าเอาออกได้ก็ดีไปไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ เราออกไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เริ่มขยับแล้วครับ ออกดูครับ ออกอยู่ครับ นี่ครับ ออกจริงด้วยครับ เนี่ย เกลียวก็ใช้ได้ปกติครับ เยี่ยมเลยครับ ก็ ลองไปใช้ดูครับถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ นี่ครับล็อกสองตัว หลังจากเอาเกลียวออกแล้วก็ จะวางตัวนี้ใส่แทนครับคุมไว้ นี่ครับใช้ได้ปกติครับเกลียว ครับ